งวดที่แล้วถืกเก้าแสนงวดที่แล้วถืกเก้าแสน
รับ
รับมุกดาหาร
รับ
รับมุกดาหาร คันได้แล้ว เห็นปุ๊บนี่ เสียงไผเสียงมันเสียงได้ทุกส่งไว้ เขียนไว้แล้ว หรือว่าจังใดนั่นฟ้าวไปดึงห้ามเว้าให้ผู้ใดฟังเด้อพี่น้องอย่าปากแห้งสิหูนำแล้วมันสิอั้น
มันสิอัน
ค่ะ
มีตัวใดล่ะ
งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้เรามาตามรับมุกดาหารเนาะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุก
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นไปเป็นมาจังใดกับเป็นเลขพี่สาวค่ะเพิ่นไปได้มาจากทางมุกดาหาร เพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งหลายงวดแล้วก็เพิ่นส่งมาให้ซื้อนำมันล่ะ แต่ว่าหนูก็ซื้อแน่บ่ซื้อแน่เนาะก็มักเลขเจ้าของนำจังซี่นะ เพิ่นว่าเพิ่นได้มาคักว่าซั่นเพิ่นไปถืออาจารย์อาจารย์หนึ่งอันเพิ่นไปได้มาเพิ่นก็เป็นคนมักซื้อเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจังซี่นะคะเพิ่นก็ถือมาตลอดตลอด แต่ว่าก็บ่ได้ว่าสิถือทุกงวดดอก
ครับ
ถือถือแน่หลุดแน่ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะคะ ส่วนมากจะเป็นสองตัวส่วนส่วนมากจะเป็นสองตัว แต่ว่างวดที่แล้วมาเข้าสามตัว
ครับ
จ้ะ
สองตัวล่างบ่ครับ
สองตัวนี่จะมาบ่นค่ะ
อ๋อส่วนมากจะมาบน
แมนค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งแกน่ะบ่หลุดจักกะงวด
ครับ
อืมครับ
ค่ะ เข้าสู่งวด
อ๋อ เป็นเลขคำนวณ
ค่ะ แต่ว่างวดงวดงวดก่อนงวดนี่นะหลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้างวดนี้สามตัว
ครับ
งวดนี้เข้าสามตัวตรง
ค่ะ งวดก่อนน่ะคนตามหลายอยู่ แต่ว่ามันหลุดไปคนก็เลยเศร้าตาม เอฟ ซี คนเลยเศร้าตาม
พอเขาตามปุ๊บมาเลย
มาสามตัว
สามตัวตรงเลย
ค่ะ เต็มคาราเบล
เอา
เต็ม
เลขอะไรครับ
เอางวดนี้ก็ต้องตามกันต่อเนาะ
ไม่ งวดที่เข้าสามตัวเต็มตรงงวด
ก็งวดที่แล้ว
งวดที่ผ่านมา
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
มันเข้าสามตัวโต๊ด
สามตัว
อ๋อ
สาม
ตัวเลย
แมนค่ะ
สถิติเฮาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อืม
มีไหม
แล้วงวดนี้ได้ยังครับ
สถิติขอถามนิดนึงครับสถิติของปีนี้ครับเขามากี่งวดครับสำหรับรับมุกดาหาร
เออหนูก็บ่ได้นับเด้แต่ว่าอันเพิ่งออกช่องได้ประมาณสองสามงวดนี่ล่ะเนาะประมาณนี้แต่ว่าเพิ่นถือมานี่งวดนี้งวดที่เก้า
งวดที่เก้า
ค่ะงวดที่เก้า
แสดงว่าเขาหูว่านี่ประมาณสามงวดล่าสุดบ่ครับหรือจังไง
แม่นค่ะเพิ่งหูประมาณสามงวดเพราะว่าออกช่องสามงวดก่อนหน้านั้นหนูก็บ่ได้บอกไผ
อืม
แม่น
ครับแสดงว่าถูกมาเก้างวด
แล้วงวดนี้ได้ยัง
งวดนี้ถูกมาแปด
งวด นี้ก็ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเนาะ
ค่ะ
สำหรับรับมุกดาหารนะครับ เป็นตัวเลขมีที่มานะครับ
ค่ะนี่คือที่มาของตัวเลข
อืมที่มาของตัวเลข
ค่ะงวดอันงวดนั้นมันออกอหย่างเนาะหาสองหรือหาอย่างวะหรือสองหาหนูจำบ่ได้ดอก เพิ่นถือสองแสนน่ะแหม
อืม
ค่ะ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นว่าเออหนูขอเอาเลขเอื้อยนะไปบอกต่อ เอฟ ซี แหน่ได้บ่จั่งซี้นะ เพิ่นก็อนุญาตให้เอามาลงได้จั่งซี้แต่ว่าเพิ่นสิบ่ขอเปิดเผยตัวว่าเพิ่นเป็นไผ
ครับ
อาจารย์ที่ให้มาเพิ่นก็บ่ขอเปิดเผยตัวว่าเป็นไผจังซี้นะคะจ้ะให้ผ่านทางจันจิราอย่างเดียว
ตอนที่ผ่านมานี่สามตัวแตกสามตัวให้เม็ดเดียวพร้อม
แม่นค่ะ
ถือ
คือพี่เบลก็สิเห็นอยู่ลงลงในเฟซอยู่เนาะ
จ้า
ค่ะ
ถือหลายปานใดค่ะคนถือ
เพิ่นถือเก้าแสน
อ่า
เอาง่ายๆนะครับเท่านั้นนะครับ
เก้าแสนจ้ะ
ถูกเก้าแสน
แม่น
โอ้
สองคู่เที่ยสองตัวนะเพิ่นจะได้สองแสนอย่างสินะ
ขาดล้าน
สามตัว
งวดที่มันออกตัวร่องเพิ่นก็ได้หาหมื่นจังซี่แหมมันก็แล้วแต่งวดแล้วแต่ละงวดเลขมันก็สิบ่ค่อยทอเก่า
รับมุกดาหารนะครับพี่น้อง
ที่ผ่าน มาสามตัวเม็ดเดียวแตกสามตัวเลยบานี้เพิ่นก็ได้เกือบล้านแล้วเก้าแสน
อ่าอันนี้เป็นสถิติเก่า
แต่เรา
งวดล่าสุดนะคะ
อ๋ออ๋องวดงวดที่ผ่านมาบ่หัน
แต่ทางไอช่องไม่ได้มาถ่ายนะ แต่ทางช่องเจ๊นงน่ะเขาลงตลอด
ค่ะ ตอนที่พี่เบลมา มันหลุดเน้องวันนั้นน่ะ
อืมเห็นบ่เม็ดเดียว
อ๋อ นี่ นี่สถิติ
อันนี้
อ๋อนี่ของของงวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่หนึ่ง
ค่ะ
งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้ว
วันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่บ่กี่มื้อนี่นะ
หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาที่เพิ่ง
แม่นค่ะ
ประกาศผลไปนี่
อันเก่านะ
เพิ่นให้มาแค่นี้บ่
แม่นค่ะ
ห้าแปดสองแล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งแปดเก้าหก
แม่นจ้ะ
วิ่งแปด
แม่นจ้ะให้มา
นี่
งวดนี้ล่ะเป็นงวดที่หน่อย
แม่น
เนาะแม่เนาะ
แม่น
จ้ะ
หน่อยแล้วก็เข่าเลย
เขาเลยสามตัวแตก
เข่าแบบโต๊ดเนาะแต่ว่ามันเม็ดเดียวเราต้องหมุนอยู่แล้วหกประตู
อ่ะเอาลง
ค่ะค่ะสิไปจับซื้อมือซื้อกับบ่ได้ละเนาะก็ตามดวงเฮานำ
วันนี้หน่อยบ่
ค่ะ
วันที่สิบหก
ก็เลยถามเพิ่นว่าอัน มันเป็นจังใดเอื้อยบัดยามคนตามหลายคือหลุดจังซี่น่ะ โอ้ยเอื้อยก็มีเคล็ดลับล่ะเนาะเพิ่นว่า
อืม
ว่า
อืม
เคล็ดลับแบบไหนเนาะครับ
เคล็ดลับเพิ่นก็ไปเปิดดวงสินะก็ได้แต่ผู้มีดวงละอีหลาเพิ่นว่าจังซี่ค่ะ มีโชคนำก็จังได้
ขึ้นอยู่กับดวงก็แล้ว
ขึ้นอยู่กับดวงนำเนาะค่ะบ่บ่มีผู้ใดสิรวยพร้อมกันทั่วประเทศเพิ่นว่า
แม่นถูกต้องครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงเพิ่นว่าจังไดมันอกมั่นใจส่ำใด
เพิ่นก็มั่นใจอยู่ แต่ว่างวดนี้มันจะได้มาสองหาง แต่ว่าจะเน้นให้หางหนึ่งค่ะ
สามตัวบ่ครับ
สามตัวบ่ครับสองหาง
แม่นค่ะ
อืม
สามตัว
สองหาง
โอเค
อันรอบนี้เนี่ยเพิ่นให้มาสองตัวก่อน ปล่อยมื้อนี้
คืออะไร
วันที่สิบสี่เพิ่นนัดปล่อยสิบสี่สิงหาคม
เอาสองตัวก็สองตัวเท่านั้นรับมุกดาหารวันนี้จะปล่อยแค่สองตัว
ค่ะ
เอาสองตัวไปก่อน
ค่ะสองตัวไปก่อนสิบสี่สิงหา
ปล่อยสามตัว
เพิ่นสินัดปล่อยสามตัวโค้งสุดท้าย
ตอนนี้เอาสองตัวก่อน
พร้อมแล้วจ้า
ครับ
พร้อมโชว์
แน่ นๆตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยใจเต้นตึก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 
สองตัวก็สองตัวสองตัวไปไปบนล่างแน่เนาะ
อ่ะสองตัวกับสองตัวตัว
ว่าจังไดก็เจ๊นงเพิ่นเฮ็ดจังซี่อยู่
เฮ็ดจังซี่เห็นเราอย่าปาก
ดูแล้ว
มั่งไปมั่งมัน
มีตัวไหนบ้างคะ
มีเก้าห้าหกห้าเก้าหก
วิ่ง
ตัวตรงคือตัวไหนครับ
อันใดก็จ้ะ
ตัวตรงคือตัวใดเพิ่นให้
ตัวตรงของเพิ่นให้มากคือเก้าห้าแล้วก็เก้าหก
ลงอีกนิดนึง
เก้าห้า
โอเค
เก้าห้าเก้าหก
ตัวกันคือ
ตัวกันคือหกห้า
หกห้า
จ้ะ
เพิ่นบ่เน้นให้บ่เพิ่นบ่วงกลมขีดเส้นใต้ให้บ่
ก็ยังบ่เน้นแม่แม่จ้ะวิ่งเจ็ดวิ่งเก้าแต่ว่าตัววิ่งนะเพิ่นเน้นมากเจ็ด
วิ่งเจ็ดแต่ไม่ไม่ได้จับเจ็ดสักตัวเนาะ
อืมเพิ่นเอาไว้ถ่าใส่สามตัวว่าเจ็ดนี่
แม่น
น่าจะแม่นเด้
น่าจะแม่น
น่าจะอาจจะใส่สามตัวเนาะ
เจ็ดเอาผู้
มาจังใดก็
ผู้ใดอยากได้ก้อนวันที่สิบสี่ก็เอาเจ็ดไปใส่เอาเด้อนั่นเจ็ดเก้าห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดเก้าหก
เอา
เพิ่นก็ยังให้เก่ามาอยู่แต่ว่าตัวเกตอาจจะเป็นตัวรอง
อันนี้เอาวิเคราะห์ไปซื่อๆดอก
วิเคราะห์วิเคราะห์นัก
จักสิแม่นหรือบ่แม่นเนาะ
นักวิเคราะห์
มี คอแมนอยู่ได้สิ
วิเคราะห์ก่อนหมดก่อนเด้
จักจักสิวิเคราะห์ถือบ่เด้ก็บ่ฮู้เพราะว่าเพราะว่าในหันบ่มีเจ็ดนะ
จ้ะ
มาแล้วเจ๊ตัง
อ่ะโอเคครับ
อ่าโอเค
จากเจ๊นงนะคะ ช่องจันจิราพารวยเหรอ
ค่ะ ช่องจันจิราพารวยค่ะ
ฝากช่อง
อ่ะฝากช่องได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องอะไรครับ
ชื่อช่อง
ฝากช่องจันจิราพารวยนะคะ จันจิราพารวย เฟซบุ๊กกับ YouTube
ชื่อเดียวกัน
ค่ะ ชื่อเดียวกันนะคะ เพจจริงอ่ะ คนติดตามสองแสนกว่านะคะ แต่ว่า YouTube กับประมาณสองหมื่นกว่า ค่ะสองหมื่นห้าสองหมื่นหกนี่แหละ
ชื่อเพจชื่อ YouTube จันจิลา
พารวย
พารวยเนาะ
ถ้าใครบ่เชื่อว่าได้อีหลีแมันบ่เขาอีหลีแมันบ่ไปเบิ่งทางช่องน้องแน่เลยน้องลงช่องน้องเอง
ลงเอง
เดี๋ยวบ่ได้มาทีมงาน
อ่าทีมงานบ่ได้มาเนาะ
ได้ลงไหม
ลงลงครับลง
ไปดูโอปอไปดูเบิกทรัพย์ได้ไม่เชื่อนะคะสิว่าแม่นหลังหวยออก
จ้าแม่นบ่หลายอยู่
เด้ บ่เชื่อ
ก็บ่อันบ่กล้าแม่นหลังหวยออกดอกอายคน
ไม่กล้าเว้าติ
ค่ะเขาก็คือเขาหลุดก็คือหลุดค่ะ
โอเค
หลายคน
อ่ะโอเคครับ
ครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับแนวทางรับมุกดาหารนะครับผม
ย้ำสามตัววันไหนนะคะ
ย้ำสามตัวโค้งสุดท้ายนะคะ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้า นาฬิกาถึง สิบ นาฬิกาประมาณนี้นะคะเก้าโมงเช้าถึง สิบโมงเช้านะคะ
มีเอาแค่สอง
พิมพ์รอกดติดตามไว้เลยนะครับ
พิมพ์รอไว้นะคะ
ครับผมอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
ตัวเลขอีกรอบหนึ่งจ้ะ สักสามสิบวิให้พี่หน่อย
ค่ะ
อ่ะแคปสุดท้ายนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรับมุกดาหารสองตัว
สุดท้าย มาแล้วมุกดาหาร รับมุกดาหาร
สองตัวไปดึงลอตเตอรี่ไว้ก่อนผู้ละใบสองใบก็พอ
มาแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อน
รับมุกดาหารนะครับสองตัวเนาะนะครับสามตัวรอวันที่สิบสี่นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับงวดที่แล้วนะถือว่าเข้าสามตัวนี่งวดนี้เลยจับมาตามกันนะเก้างวดติดแล้วครับพี่น้องอ้าวเอาไปก่อนสองตัวสามตัวดิสิมาหาอีกไปหาขาน้ำมันมาหาเพิ่นกันเด้อ
ค่ะ
เอาลงอีกจังหน่อยนะ
มาโล
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น